Top 10 อันดับนักเตะแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ค่าตัวแพงที่สุด อันดับที่ 10 เบนจาแมง เมนดี้ ตำแหน่งแบ็กซ้าย ย้ายจากโมนาโกสู่แมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยราคา 52 ล้านปอนด์ในปี 2017 อันดับที่ 9 โรดรี้ ตำแหน่งกลางรับ ย้ายจากแอตเลติโกมาดริดสู่แมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยราคาค่าตัว 56 ล้านปอนด์ในปี 2019 อันดับที่ 8 ราฮีม สเตอร์ลิง ตำแหน่งปีกซ้าย ย้ายจากลิเวอร์พูลสู่แมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยราคา 57 ล้านปอนด์ในปี 2015 อันดับที่ 7 ไอเมริก ลาป็อก ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก ย้ายจากแอตเลติกบิลเบาสู่แมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยราคา 58 ล้านปอนด์ในปี 2018 อันดับที่ 6 เจา กันเซโล ตำแหน่งแบ็กขวา ย้ายจากยูเวนตุสสู่แมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยราคา 58.5 ล้านปอนด์ในปี 2019 อันดับที่ 5 ริยาด มาเรซ ตำแหน่งปีกขวา ย้ายจากเลสเตอร์ซิตี้สู่แมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยราคา 61 ล้านปอนด์ในปี 2018 อันดับที่ 4 รูเบน ดิอาส ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก ย้ายจากเบนฟิก้าสู่แมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยราคา 61 ล้านปอนด์ในปี 2020 อันดับที่ 3 เออร์ลิง ฮาแลนด์ ตำแหน่งกองหน้า ย้ายจากโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์สู่แมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยราคา 63 ล้านปอนด์ในปี 2022 อันดับที่ 2 เควิน เดอบรอยน์ ตำแหน่งกองกลางตัวรุก ย้ายจากโวล์ฟสบวร์กสู่แมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยราคา 68 ล้านปอนด์ในปี 2015 และอันดับที่ 1 แจ็ค กรีลิช ตำแหน่งปีกซ้าย ย้ายจากแอสตันวิลล่าสู่แมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยราคา 100 ล้านปอนด์ในปี 2021